อ่าใช่แล้ว
ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ฮีโร่เขากินอาหารกันสามมื้อ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นักรบที่แท้จริงย่อมชนะความอ่อนแอ แสดงความเมตตาโต้ตอบความผิดด้วยความยุติธรรม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีกสิบวินาที ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข เฮ้ย ฮ่า เฮ้ เฮ้ ชะ เฮ้ย อย่าขมวดละตอนนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย คำพูดนี้อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
เฮ้ย
First blood!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
Dragon has been defeated.
ล้มลงไปซะเฮ้ย
May I have this dance? Nice assisting.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
An ally has been defeated. You have been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อิกดราซิลให้พลังแก่เรา
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของถูกโจมตี
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
Enemy ultimate!
ถอยไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เชอะถอย การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง วันที่ดี
An ally has been defeated.
คือ วันที่สงบ เฮ้ย เฮ้ยกระโดดครับ
You have been defeated.
ให้ข้าเป็นผู้สละชีวิต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ ล้มลงไปซะ
Enemy ultimate. Enemy ultimate.
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
อีกครั้งกับการทำให้ความสงบสุขที่ข้าแสวงหาเป็นจริง
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
Enemy onslaught.
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเออ
Enemy onslaught. Your tower has been destroyed.
Dragon has been defeated.
Enemy bloodbath.
อีกครั้งกับการทำให้ความสงบสุขที่ข้าแสวงหาเป็นจริง
Enemy onslaught. Enemy double kill. An ally has been defeated.
เฮ้ย
Enemy bloodbath.
ขอโทษด้วย ป้อมใน ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have
Enemy legendary. An ally has been defeated.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
Enemy bloodbath. Your tower has been destroyed.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยมายังเลนกลางบ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy legendary. Defeat.